ฉันเป็นพระบรมราชินีเพียงพระองค์เดียวในรัชกาลที่หก แต่ภายหลังฉันถูกปลดฉันมีชื่อว่าสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจี พระวรราชชายาหรือพระบรมราชินีฉันมีชื่อเดิมว่าประภัยฉันเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า พ่อฉันมีชื่อว่าเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีปลื้มสุจริตกุล แม่ฉันมีชื่อว่าท่านผู้หญิงกิมไลฉันถือว่าเป็นพระญาติของสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินมาตาอีกด้วย ฉันเป็นเด็กรูปร่างเล็กบอบบางอุปนิสัยร่าเริงและมีผู้ทำนายไว้ว่าลักษณะมีบุญจนพี่น้องรู้กันดีว่าหากจะขออนุญาตไปเที่ยวงานหรือต้องการของกินของเล่นอย่างใดหากอ้างชื่อฉันก็จะได้ดังประสงค์ทุกครั้งไป ฉันเล่าเรียนจนจบโรงเรียนราชินีจากนั้นพ่อของฉันได้พาเข้าเฝ้าถวายตัวเข้ารับราชการฝ่ายในฉันสนใจการขับร้องอย่างมากโดยเป็นต้นเสียงร่วมกับพระสุจริตสุดาเปลืองสุจริตกุลผู้เป็นพี่สาว หลังจากเข้าวังได้ไม่นานพระสุจริตสุดาผู้เป็นพี่สาวของฉันตอนนั้นเขาได้เป็นพระสนมเอกเขาได้พาฉันรับราชการฝ่ายในเป็นพระสนมเอกในรัชกาลที่หกจากนั้นพระราชสวามีได้ตั้งชื่อให้ฉันว่าพระอินทราณีจากนั้นฉันได้อยู่ตำหนักเดียวกันกับพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณ จากนั้นไม่นานฉันได้ตั้งครรภ์ขึ้นรัชกาลที่หกทรงพอพระทัยเป็นอย่างมากจากนั้นพระองค์ได้สถาปนาให้ฉันเป็นพระวรราชชายาเธอพระอินทรศักดิ์ศจีในวันที่สิบมิถุนายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า จากนั้นฉันได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีพระบรมราชินีตำแหน่งสมเด็จพระอัครมเหสีตามลำดับ ฉันเป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วทำให้ตกเลือดหลายครั้งแต่รัชกาลหกพระองค์ยังเมตตาฉันอยู่มากคอยดูแลฉันไม่เคยห่างฉันนับรวมกันแล้วฉันตกเลือดอยู่หลายครั้ง แต่มีครั้งหนึ่งที่ฉันกับพระราชสวามีเสียใจที่สุดเนื่องจากฉันตั้งท้องได้หกเดือนและได้คลอดก่อนกำหนดออกมาเป็นพระราชโอรสแต่ก็เสียภายในวันนั้นทำให้รัชกาลที่หกกับฉันเสียใจเป็นที่สุด ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่รักสามีเมื่อสามีมีผู้หญิงคนใหม่ฉันมักจะหึงหวงอยู่เสมอจนในวันหนึ่งที่พระราชวังพญาไทฉันได้มาชมละครที่พระราชสวามีทรงเล่นแต่ตอนนั้นสามีของฉันได้เล่นละครต่อบทกับสุวัฒนานางข้าหลวงที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ฉันเกิดอาการหึงหวงจึงได้กระทืบเท้าเสียงดังและบอกให้นางข้าหลวงโห่ร้องใส่สุวัฒนา เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้พระราชสวามีของฉันกริ้วเป็นอย่างมาก ถึงกลับเสด็จลงจากเวทีจากนั้นไม่นานพระราชสวามีของฉันได้ลดพระอิสริยยศของฉันจากพระบรมราชินีมาเป็นพระวรราชชายา นอกจากนั้นพระราชสวามีของฉันได้เขียนพินัยกรรมไว้ว่า ต่อไปภายหน้าก็คงจะมีเหตุเรื่องตั้งพระบรมอัฐิ คือจะเอาองค์ใดขึ้นมาตั้งคู่กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอสั่งเด็ดขาดไว้เสียแต่บัดนี้ ห้ามมิให้เอาพระอัฐิสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจีขึ้นมาตั้งเคียงข้าพเจ้าเป็นอันขาด เพราะตั้งแต่ได้มาเป็นเมียข้าพเจ้า ก็ได้บำรุงบำเรอน้ำใจข้าพเจ้าเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น ต่อแต่นั้นมาเอาแต่ความร้อนใจหรือรำคาญมาสู่ข้าพเจ้าอยู่เป็นเนืองนิด หมายความว่าพระราชสวามีของฉันเขียนพินัยกรรมว่าไม่ให้เอาอัฐิของฉันวางเคียงคู่กับพระบรมอัฐิของพระองค์